สวัสดีครับผมออฟมาสด้าสกลเจริญศรีวันนี้จะพาทุกคนมาชมรถ New Mazda CX-5 นวัตกรรมที่ล้ำสมัย iActive Sense
ด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบไฟหน้า LED อัจฉริยะ ด้านข้าง ระบบเตือนเมื่อมีรถจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลน ระบบแสดงภาพ 360 องศารอบทิศทาง ด้านหลัง ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติขณะถอยหลัง ภายในห้องโดยสารเบาะนั่งผู้ขับขี่ปรับไฟฟ้า และสามารถบันทึกตำแหน่งผู้ขับขี่ได้ 4 คน หรือว่า 4 ตำแหน่ง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ช่อง USB สำหรับชาร์จไฟ 2 ช่อง เบรกมือไฟฟ้าและออโต้โฮสุนทรียภาพในการดูดาวกับหลังคาซันรูฟเพลิดเพลินความบันเทิงด้วยลำโพงโบส เพียบพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยรอบคัน มีเครื่องยนต์ให้เลือกตามสไตล์การขับขี่ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ขับขี่สบายๆ 165 แรงม้า แรงบิด 210 นิวตันเมตร เครื่องยนต์ 2.5 ลิตรเทอร์โบ ทรงพลังมากที่สุด 231 แรงม้า แรงบิด 420 นิวตันเมตร เครื่องยนต์ 2.2 ลิตร แรงและประหยัดน้ำมันมากที่สุด 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร
หลังจากที่พาทุกคนชมไปแล้วนั้นก็คือ New Mazda CX-5 ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ฝากกันด้วยนะครับ Mazda สกลเจริญศรีสวัสดีครับ